แล้วนะคะกับ Dr. Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับการชงกาแฟใช่ไหมคะหรือว่าเครื่องชงกาแฟเนี่ยเวลาการชงกาแฟนะคะก็คือจริงๆเนี่ยนะคะถ้าเราเปิดร้านกาแฟนะคะหรือว่าเราเนี่ยนะคะไปดูทำเลนะคะที่บนเขานะคะหรือว่าทำคาเฟ่เนี่ยต้องดูวิวดีๆใช่ไหมคะแบบว่าวิวดีๆลมพัดเย็นๆใช่ไหมคะและสำหรับใครเนี่ยที่ลืมไปว่านะคะเราลืมวัดไฟว่าถ้าในกรณีที่ทำไมคะเปิดร้านกาแฟแล้วเนี่ยถ้าเจอปัญหาไฟตกเราจะทำยังไงใช่ไหมคะบางคนเนี่ยก็คือจะเคยใช้นะคะที่เป็นเครื่องตัดไฟนะคะเวลาไฟตกนะคะไฟเกินไฟกระชากเนี่ยมันจะตัดไฟให้ถูกต้องไหมคะเวลาที่แก้ปัญหาในเวลาที่ไฟตกใช่ไหมคะแต่วันนี้นะคะมาพบกับพี่เมย์นะคะพี่เมย์ก็จะเอาสาระดีๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเป็นตัวที่ช่วยนะคะในเรื่องการแก้ปัญหาไฟตกให้กับร้านกาแฟนะคะพี่ๆร้านกาแฟนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาฟังได้เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น stabilizer นะคะหรือว่าตัวแก้ปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะคะเวลาไฟตกค่ะไฟตกเนี่ยมันก็จะปรับให้อัตโนมัตินะคะเวลาไฟเกินนะคะมันก็จะปรับและเพิ่มไฟให้อัตโนมัตินะคะและทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องชงกาแฟนะคะไม่ว่าจะเป็นตู้แช่นะคะหรือว่าจะเป็นเครื่องทำน้ำแข็งนะคะหรือว่าจะเป็นตู้แช่เค้กแช่เบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะแม้ตอนนั้นเนี่ยไฟมันตกใช่ไหมคะแต่ถ้าในกรณีที่อะไรคะไฟเกินไฟกระชากมามันก็จะปรับแล้วก็จ่ายไฟนะคะให้อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่และก็เสถียรนะคะแต่ว่าที่เราตัวที่เราเคยรู้จักตัวที่เราใช้อยู่เนี่ยไอตัวที่มันตัดไฟเนี่ยเวลาไฟตกไฟเกินไฟกระชากเนี่ยมันคอยจะตัดใช่ไหมคะอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ทำงานไม่ได้หรือว่าบางครั้งเนี่ยจะเปิดแอร์ พอเปิดแอร์เนี่ยแอร์ยังไม่ทันเย็นเลยนะคะไฟตกมันก็ตัด ใช่ไหมคะไฟเกินมันก็ตัดนะคะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะโอ้โหไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวแอร์จะเสียแอร์จะพังเดี๋ยวสตาร์ทเดี๋ยวดับเดี๋ยวสตาร์ทเดี๋ยวดับอย่างเงี้ยค่ะอาจจะพังได้ใช่ไหมคะหรือว่าบางครั้งนะคะที่เราใช้นะคะตัวตัดไฟนะคะแล้วทำไมคะเรากำลังชงกาแฟนะคะอยู่ๆแล้วก็ทำไมคะ มันตัดเพราะว่าไฟมันตกอย่างเงี้ยค่ะเราก็โหคิวก็เยอะลูกค้าก็แน่นนะคะไม่สามารถที่จะรีบเร่งนะคะในการชงกาแฟได้เนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าแนะนำให้มาใช้ stabilizer นะคะเครื่องกันไฟตกเครื่องแก้ไฟตกนะคะหรือว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติตัวนี้นะคะเพราะมันสามารถที่จะทำไมคะรองรับไฟตกนะคะต่ำสุดเนี่ยได้ถึง110โวลต์นะคะแล้วก็สามารถที่จะรองรับไฟเกินนะคะที่เข้ามาเนี่ยได้ถึง280โวลต์นะคะปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเจอปัญหาไฟตกนะคะไฟเกินไฟกระชากไฟไม่นิ่งไฟไม่เสถียรนะคะต้องมาที่ Dr. Green นะคะเพราะว่า Dr. Green เนี่ยมีเครื่องกันไฟตกเครื่องแก้ไฟตกที่ได้รับมาตรฐานรองรับไหมคะไม่ว่าจะมาตรฐาน ISO นะคะ CE อันนี้คือได้รับหมดเลยนะคะแล้วก็สินค้ามีการรับประกันให้1ปีเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจก็อย่าลืมนึกถึงเรานะคะ Dr. Green สามารถที่จะโทรเข้ามาคุยได้นะคะ ที่เบอร์ 092 นะคะ 638 2229 นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ 092 นะคะ 638 2366 นะคะ หรือว่าจะทักไลน์นะคะ ID Line @drgreen ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ